อ้าว
โอ้ เห็ดก่อพี่น้อง
คืองามแท้ค่ะโอ้ย
งามครับเนาะ
งามแห้งอ้าย สุ
อืมดอกนี้งามแห้งครับมื้อนี้ เพราะว่ากะอาดดอกนี่พี่น้อง
อุ้ย คือเพชรเติงเคืองอ๋อของแท้เพิ่นเต็มสีจ้ะ
ถ้าเพิ่นสมบูรณ์ ครับโอ้
แพ็คคู่จ้า
แพ็คคู่เลยครับผม
เฮ็ดดินบ่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จากทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบแปดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กวันนี้ก็พาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าได้อจ้า พิกัดกับไม้เก่าไม้เดิมละจ้าป่าบ้านน้องเมฆค่ะตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครับผม
ก็ออกมานี่หลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นครับ
สี่ห้ามื้อแล้วจ้ะเก็บเห็ดมานี่จ้ะ กลับไปรุ่นไปชมเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กสิหมานบ่เนาะจ้ะ ว่านเฮากับหมานหลายเติบอยู่เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ไปนำกันอีกจ้าพี่น้องไปเลยจ้า
ไปครับผม เอาดอกแหลกแห้งหมันครับผมเขามาปลาย่างหน้าคือเก่าครับผม เป็นเห็ด
สาเหล่
หน้าแดงเหมือนเก่าด้วยครับผม เหมือนเดิมคือเก่า
สาเหล่บ้านนาดอกงามอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็คนหลายคือเก่าเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ บานแล้วเนาะดอกไหนเนาะ
บานขึ้นเทิง
แข็งแกแดคือเก่าจ้ะ
ดอกนี้งามแห้งครับมื้อนี้ เพราะว่าก็ ห่างๆแล้วครับมื้อนี้เล่มไปเรื่อยๆครับผม
เริ่มห่างแห้งแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนึงจ้ะ เมื่อวานทำทรงซุ่มมื้อนี้ทำทรงแห้งเนาะ
พี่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 
พี่ ทั้งผุนบอก
แม่น
เมื่อวานก็จังสีซุ่มๆพี่น้องฝนมาฝนมาหอยนิดหนึ่งเนาะมื้อนี้แห้งอีกแล้วจ้ะ
แม่นครับ
บ่แห้งก็
ฝนตกบ่แห้งนะครับ
บ่แห้งก็อยู่บ่ได้เนาะแดดแห้งเนาะ
แม่นเทิงแดดเทิงร้อน
แดดร้อนอากาศ
เอาโอ้ ครบสูตรเลยครับ ถ้าฝนดีๆบ่คันเอาร้อนๆแนวแต่เก่านั่นโอ้เฮ็ดออกหลายเด้อครับ
เฮ็ดหลายได้หน่อยเนาะ โอ้ดอกนี้คือสีแดงงามแท้
เนาะ
ท้องก็ขาวพูนพูน มาคิดว่าแม่คิดยางขามาสิอุ้ยสองดอกคนได้
สองดอกเลยบ่
อืม
แต่ว่าก็อยู่โคกแน่เนาะ นี่ครับผมโอ้ยซองดอนใหม่เอาเด้อครับผมนะ
เจ้าพ่อเมื่อวานเขาบอกเห็นคนอยู่หกแห่ เห็นอยู่บ่ตั้งแต่ใหม่ใช่ไหม
เห็นอยู่
หกแห่ไม่จะคิดขีดปันหนึ่ง จ้ะสองดอก เฮ้ยยังมีหลายดอกเลย สีเพิ่นก็หายากๆนะ
นี่ครับผม
สาวแหล่เนาะ
สาวแหล่
พี่อีกพี่
หลังแหล่หลังม่วง
สองสอง
อืม
สอง
มื้อนี้ครับงามอยู่เด้อครับ
อันนี้ไอ้ อุ้ยขาเพิ่นพี่น้อง แต่
ดอกน้อยๆนี่ดิ
เนาะ
ดินแห้งๆพี่น้อง
อีกจ้ะ
ซุ่มได้มื้อนึง
<laughs> แดดมันแห้งหลายจ้ะ ไอ้มันกระตานะ ทั่วก้นตานะจ้ะคืออยู่เนาะ
แม่นครับเพิ่นดอกใหญ่เด้ครับมื้อนี้
พี่อีกพี่อีกไอ้พี่อีก
เห็นล่ะ นี่เด้ไม่คิดนี่ นี่ข้ามไปนี่
พี่ก็ว่าเห็นอยู่ก็จะเห็นดอกไปเนี่ยมันหลายดอกอยู่แถวนี้
นี่เด้ทั้งข้างน่ะดอกนึง
เห็นอยู่ เห็นอยู่
พูนทั้งพูนอีกดอกนึง
แม่นจ้ะเห็นหลายอยู่
อืม
ตากล้องอันไทยถือโบเห็น มีดอกนึง สาวเหล่คือกันได้จ้ะแต่ว่าทองขาวเนาะ
แม่นครับนี่ทั้งข้างนี่
แม่น เมื่อกี้ก็ว่าเห็นหลายดอกอยู่
โอ้หลายดอกอยู่ครับ
มีอีกนี่
ถือว่าหมู่นี้ถือว่าหลายดอกโอ้
มันเป็นพญา
ล่มใส่กล่องพอดีใหม่
ไม่เคียบ่
ไม่เชื่อ
ไม่เคียเฮ็ดพี่น้องลง
อันเดียวดอกนึงไม่คิด
พี่อีก โอ้ยเมื่อวานเราคือบ่เห็นเถาเลย
บ่ได้เลย เอาได้บ่ดอกอ่ะ
ชาลาอู้ได้อยู่จ้ะข้างในท้องเพิ่นยังขาวๆ
อืมพี่ดอกงามๆเมื่อกี้พี่
แหละ ขาเพิ่นยังงาม
สูงเทอเลอร์เลย
เอ้ยข้างๆพวกกี้จะมีอีกเด้
แม่น
อุ้ยสวยๆเลยจ้ะ
สวยเลยพี่เมื่อกี้
อันนี้
ดอกนี้แห้งงามมาเลยเกิดอย่างนี้
คนเคลียร์บ่ทันหอดเนาะ
แม่นครับ
คนเคลียร์บ่หอดเพิ่นจ้ะเพิ่นก็ได้บานจ้ะ จ้ะสวยๆ ต่ออีกจ้ะ
นี่อาจสิบาดแน่เนาะเมื่อวานคือสิจุ่ม
อ่าเราบ่เห็นดอกจูมอยู่ละ
หาบ่พอดอกวาน
แม่น
แต่ว่าก็มาหาสายเก่านี่แหละครับผม
ดอกบานหลายจังได้หลาย
เนาะ
ขึ้นกระตาดีจ้ะพี่น้อง อันนี้ได้ไหมบ่ได้เนาะ มันเชื่อปะ
มันเชื่อนั่นเด่นได้ดอกงามเลย
รู้นี่บ่
อืม งามได้ดอกเลย
จ้ะ บ่เสียดายดอกนี่เอาไปเสียขึ้นมา นี่จ้ะ
อืม เอาบ่ได้ดอกเมื่อกี้
โอ้ ได้เนาะเป็นเชื้อราเบิดแล้วเนาะค่ะอันนั้น
แม่น แม่นแม่น นั่นดิ
อันนี้น่าจะได้อยู่จ้ะบ่เป็นรา
ได้ดอกเดียว
ได้สองดอก
ได้สองเนาะ
นี่จ้ะท้องขาวๆไม่เป็นไร ดอกนี้สวยสุดๆจ้า โอ้ย
งามคักเนาะ
งามแห้งอ้าย สองดอกนี่ พี่อีกได้อ่ะพี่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 ดอกนี้กันนี่เด้
อืม
สำหรับสีสันนี่สวยอยู่
อืม
สาวเลจ้ะ
งามเด้อพี่น้อง
เลม่วงง่ายเนาะ
แม่นครับ
สดใสค่ะสวยงามแห้งจ้ะ โอ้มีแต่สาวแหล่เนาะมันเนี่ยเนาะ
แม่นครับมาถือกลุ่ม
ผมเจอแต่สาวแหล่จ้ะ บ้านเขาสีเนาะดอกนี้เนาะ
แม่นครับมันเป็นสีขาวอยู่
หน้าแหล่คือกันนะจ๊ะเนี่ย อันนี้บานนะจ๊ะ
อาดดอกนี่พี่น้อง
โอ้ย คือเพชรเติงเครื่อง
ถ้าเพิ่นสมบูรณ์บ่สิจังสิได้เนาะ
แม่นแต่สิมีแต่ดอกใหญ่แนวนี้เลยจ้ะคันเฮ็ดลังเหล่บุงปลาหยางเนาะ
แม่นครับ โอ้ย
แพ็คคู่จ้า
แพ็คคู่เลยครับผม
เฮ็ดดินบ่อันนี้ เนาะ
จังว่าแต่เพิ่นหลังออกชมพูแน่อยู่ได้จักน้อยๆ
อ๋อ เฮ็ดผึ่งโอ้เฮ็ดอัน แหล่ชมพู
แต่เพิ่นออกขาวหลายเนาะ
พี่อีกดอกนึง
อะไรบ่
โอ้เจ้าของเพิ่นฝากว่าไง
หัวเดือ
เอาไว้เพิ่นกินเนาะไว้เพิ่นกินซะเนาะ
เอาไว้เพิ่นกินซะอืม
เจ้าของเพิ่นพอ
แม่นอีหลีเฮ็ดหลังชมพูนะ
อีกดอกนึงจ้ะ นี่เนาะ
แต่เพิ่นออกบ่ชมพูแห้ง
นี่อันนี้ออกชมพูจ้ะ
ชมพูนิดๆ
จ้ะ อ่าของแท้เพิ่นเต็มสีจ้ะ
เราว่าหันสีบ่เต็มปานใด
จ้ะ
<laughs> นี่ครับหมู่เพิ่น โอ้ยงามในดอกนี่
งามหน่อยนะ
นี่
พี่ พุ่นลูกกระตาจ้องไว้สิ นี่จ้ะ กระตาจ้องไว้พี่ไอ้ งามคือกันดิ
โอ้งามคือกันเนาะนี่เนาะ
งามจ้ะ
โอ้ยเอาไปตองออก เอาเลยพี่
จ้ะ
นี่ก็แม่นครับ
อีก
โอ้เพิ่นเป็นกลุ่มของเพิ่นเนาะเป็นหมู่ของเพิ่น
แม่นจ้ะ อันนี้ออกหลังแหล่ชมพูเนาะ
นี่ครับขาวดีดอกนี่ ว่ามันเฮ็ดตะไคร้
ดอกใหญ่เนาะ
นี่ครับ
ดอกใหญ่นะขาอวบจ้ะ อู้ อ้ายนี่เด้อ้าย นี่เด้
เฮ็ดหยัง
เห็ดแดงอ๋อ
แดงด่างแดงอันนี้เฮานี่บ่
แม่นจ้ะ
โอ้แดงปลาย่าง
อันนี้เพิ่นอยู่ใต้ใบตองเพิ่นก็เลยบ่แดง
แม่นเพิ่นบ่ถูกแสงอาทิตย์เนาะ
แม่งกัดขาเพิ่นเนาะ
อืม เพิ่นจะออกแดงด่างอยู่นี่เนาะ
นี่จ้ะ นี่ท้องยังได้อยู่อีกดอกนึงจ้ะ
นี่ครับ ช่วงนี้อยู่ในป่าย่างอยู่ครับผม
มีเห็ดแต่อยู่ในป่าหยางค่ะพี่น้อง
ป่ายางนา แม่นครับ
มองอ่าพี่น้อง พอแล้วของดี <laughs> เห็ดละโงกหมูนี่บ่แม่นสิพันๆดอกผมว่า
มึงไงครับ
โอ้เห็ดละโงกบ่แม่นคิดว่า <laughs> เห็ดปวก
อืมนี่กิ๊ก คิดฮอดเฮ็ดละโงกแห้งเฮ็ดปวกเด้อพี่น้องปวกน้อยๆ
เห็ดปวก กินหอดกินหอดเห็ดละโงกแห้งพี่น้องเอ้ยไม่คิดว่าผิดเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง ปูนอีกจุ่มหนึ่ง เบาๆนะคะ
พูดครับผมขาวๆแม่นเด้อครับนี่ก็แม่น
นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะหลายจุ่ม
สิเก็บไปอ้ออยู่ดอกครับนี่
หลายจุ่มอยู่หน่อยเนาะ
แม่นเอ้าเมื่อกี้เก็บเบิ่ง
เราได้เอาถุงมานำเนาะเก็บใส่ตาใหญ่ก่อนเนาะ
นี่ครับ แม่น
จังไปเอาถุงอยู่รถจ้ะพี่น้อง
เก็บสมกันกับหมู่บ่ได้เด้อครับเพิ่น
เหลือออกบ่ได้เนาะ
แม่น
มาเก็บสมกันเหลือออกบ่ได้เด้อจ้ะ เก็บแล้วตัดขาเลยเด้อจ้ะ
อืม หมู่เป็นพันเลยนี่ <laughs> พันดอก
บ่ว่าแล้วอ้ายเอ้ยนับดอกบ่ได้เลยนะเนี่ย
แต่ว่าหมกหอมแซ่บขนาดเด้ครับ
หมกเนาะ
แม่นครับ
หมกใส่ผักอีตู่พี่น้อง
แต่หั้นใช้ความใจเย็นๆเก็บหน่อยเด้อครับ เพิ่นใจร้อนบ่ได้ดอกครับผม
ใจร้อนบ่ได้กินจ้ะเพิ่นก็บ่สมบูรณ์แรงปานใดเนาะบ่พอฝนเนาะ
แม่นตามธรรมดามันสิสูงยาวกว่านี้จักหน่อยครับ
แม่นเพิ่นก็เป็นเห็ดอายุสั้นแรงเด้อจ้ะเห็ดอันนี้เนาะสมมุติว่าเราบ่เอานี่มื้ออื่นเพิ่นก็ไหวแล้วเนาะไป
แม่น
ไหวไหวคุณยายมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยเด้อจ้ะบัดนี้
<laughs> คุณยายสิใจเย็นแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับผมเห็ดปวกไก่น้อย
ตัดออกไปนำเวลาเราไปล้างจั่งบ่ได้ยากเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ล้างก็สิได้ซาวๆเอาเลยจ้ะ
เอากันไม่คิดพอละ
อืม
<laughs> ว่าแต่เป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะ
โอ้ยคันเป็นเห็ดปวกใหญ่บ่เคยฟ้อนก็สิฟ้อนซะก่อนพี่น้อง
คันจุ่มคักปานนี้เนาะ
แม่น
ส่วนมากบ่ค่อยพ้อแบบนี้ดอกครับมีตั้งแต่แต่ยาย
ถ้าเป็นเห็ดปวกใหญ่แม่กิ๊กสิฟ้อนซะก่อนจั่งเก็บจ้าบ่เคยฟ้อนก็สิฟ้อนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
จ้ะเพิ่นติดกันเลยเป็นแผ่นของเพิ่นเลยเด้อ้าย
เป็นแผ่นของปวกเนาะ
แม่นจ้ะขาเพิ่นสั้นแล้วก็บ่เก็บยากแหน่จักหน่อยถ้าขายาวๆก็สิโอเคอยู่จ้ะคือว่าล่ะพี่น้องบ้านเรามันแล้ง
แดงอีหลีครับปีนี้
ปีนี้แล้งกว่าทุกปีเนาะ
แม่นครับคุปีนั้นได้เก็บเห็ดระโงกแล้วครับ
พี่น้องเพิ่นว่าได้เก็บเห็ดอีหลีบ่เพิ่นว่าแล้งปานนี้เก็บเห็ดอีหลีอยู่บ่เพิ่นว่าเก็บอีหลีเด้อจ้ะแล้งอยู่แต่ว่าบ้านแม่กิ๊กนี่ก็ฝนโหยมาเรื่อยอยู่เนาะ
แม่นครับหั้นฝนบ่แรงครับผมฝน
บ่แห้งบ่หลายบ่หนักคือทุกปีจ้ะโหยมาจอบโหยมาในป่าโดนๆมาเทื่อหนึ่งเนาะฝนเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็เพิ่งตกมื้อวานเมื่อก่อนนี่จ้ะพี่น้อง
ตกมาก็แดดมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
กลางคืน ก็แห้งคือเก่าเนาะทีนี้เนาะ
ก็แห้งก็ซุ่มบ่แรงล่ะครับผมพอได้แต่เห็ดออกเล็กๆน้อยๆล่ะครับผม
เห็ดน่ะก็ เห็ดก็ออกพอได้แกงเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเห็ดละโงกบ่ทันออกเด้อจ้ะพี่น้องบ่ทันเห็นอยู่จ้ะแต่ปีนี้เราก็ได้เก็บแล้วล่ะเนาะแต่แต่ตอนออกอยู่บ้านสังหอมหน่อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าได้บ่หลายดอกพี่น้องละโงกแดงได้แปดดอกบ่ของปี
<laughs>
แต่ว่าช่วงนี้ยุบไปแล้วเด้อค่ะละโงก ยุบไปแล้วต้องรอรอบใหม่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
ถ้าดินบ่แห้งก่อนก็น่าสิบ่โดนจ้ะ ก็สิได้เก็บละโงกอีกหรือว่าเผิงแดงสี่ก็บ่แน่ใจ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่จ้ะว่าคิวต่อไปสิเป็นเห็ดหยังแม่กิ๊กก็บ่ทันรู้คือกันเด้อจ้ะแล้วแต่สภาพอากาศเนาะ
<laughs> แม่นครับผม
แต่รอติดตาม ชมอยู่ในคลิปนี่ล่ะจ้ะพี่น้องสิมีเห็ดออกเห็ดหยังออกแน่ ตามช่อง YouTube เขตนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เขตอำเภอบุญทลิกนี่ล่ะค่ะ
โอเคเปิดเอา
ก็มีอยู่หลายช่องอยู่เนาะ ให้ติดตามเบิ่งจ้ะพี่น้องว่า เพิ่นสิได้เฮ็ดหยังแน่จ้ะ ช่องแม่กิ๊ก ช่วงนี้ก็เก็บเห็ดดินล่ะจ้ะ
เอาเห็ดดินเห็ด
เห็ดดินมื้อนี้คือมื้อนี้ก็ได้เห็ด
แดงเห็ดหยังไปก่อนครับผม
ปวกหมู่พันดอกหวานหวาย <laughs> คือมื้อนี้ก็ได้เห็ดปวกมาเพิ่มจ้ะพี่น้อง จากหมู่บ้านเขามีแต่เห็ดดินเห็ดแดงเห็ดหน้าแหล่น้ำอ้อมเนาะ
แม่นครับ
แดงปลาย่างละจ้ะ เห็ดองค์นกแน่หมู่บ้านนี่จ้ะมื้อนี้พระท่านเห็นองค์นกจ้ะ เก็บหน้าแหล่ก่อน เดี๋ยวมาพอกิ๊กก็มาเจอเห็ดปวก ที่เก็บอีกจักหน่อย เก็บอีกจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งในกระตาเขาพอหมกยัง
เพราะเพิ่นนี่ใช้เวลาโดนครับเก็บเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ใช้เวลาโดนนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เก็บหญ้าเพิ่นดอกหน่อยเนาะ
ก็สิเก็บช่วยกันนะครับผมเพราะว่าก็หลายกลุ่มอยู่ครับอยู่นี่นี่
แม่นจ้ะ อย่าไม่ใหญ่เมื่อยน้ำล่ะค่ะพี่น้อง มาที่เราจุ่มนี่ก็ได้ คือจังสีขายาวๆ โอเค
ไม่คิดว่าท่านได้ออกจากโพนเห็ดปวกไก่น้อยอยู่ครับผม ยังเก็บงอมๆใส่ความ ใจเย็นเก็บอยู่ครับผม
พ่อมกหรือไอ้นี่
<laughs> พ่อมกแล้วบ่ อุ้ยพ่อมกอยู่ตัวครับนะ
พ่อพัดใส่ไข่แล้วเนาะ
อ่า โอ้สวยงามอย่างเด้อครับนี่
นี่มกอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง
มกหนึ่งก็เอาครับผม
เมื่อกี้เอาใส่ ใส่กระตาคนละหน่วยได้จ้ะครับตัวนั้น
แม่นครับผม
บ่อยากเอาปนกันมันสิหาบ่เห็นนะพี่น้อง <laughs> สีเหี่ยวไปเลยเนาะ
<laughs> แม่น
ถ้าไปหอดรถจังสิเอาใส่ถุงไว้จ้ะ
เอาพอแล้วเมื่อกี้ ไปหาเฮ็ดแนวใหม่ต่อเฮา อ่าได้มกหนึ่งก็ดีแล้วครับผม นี่แหละครับสภาพปลาที่หาครับผมเป็นปลาย่างคือเก่าเด้อครับผม
เสียเราอ๋อนี่จุ่มหนึ่งอ่ะ นี่แม่นี่มันจุ่มนี่คือจังสีงามๆเอาอีกตัวนะ
เอาเฮ็ดอีกแล้วครับ
สักบาทหนึ่ง
เอาให้เพิ่นเอาอีกก่อนครับเพิ่นเอาจุ่มหนึ่งที่งามๆเพิ่นว่า
คืองามบ่
นะครับ
จุ่มกันไปซื้อมันคืองามบ่ นี่จ้ะ
เอาเพิ่นเอาซะก่อนเลยสำบายใจเพิ่นครับผม
<laughs> จังสิพ่อมกตัวเลย
แม่น หมกหอมๆใบตองกล้วยอ่อน
อะ
พี่น้องเอ้ย อ่า
ไป
ไป
หามันเหี่ยนฮะ
นะครับปลาขาวจนพูนเลยครับ
โอ้ มันจุ่มเลยจากขาวดิน
มื้อนี้ครับขาวดินครับผม
โอ้น้ำก็ได้จ้ะ
พี่ ครับผมขาวดินงามอยู่เด้ครับ
แล้วก็ยุกตาสิอ่ะ
นี่ครับผม หลายดอกเติบเอาเก็บเลยเมื่อกี้ ขาวดินช่วงนี้ก็แกงแซ่บแล้วครับผมบ่เล็ง ฝนบ่เล็งนะครับ
โอ้ยน้ำก็ กระตาไปไว้ข้างต้นน้ำพอดีพี่น้อง
<laughs> น้ำเล็บแมวป่ะ
แม่นอ่ะ จ้ะ
อ่ากระตาหน่อยกับหม้อสิเต็มแล้วครับผม
จะเฮ็ดดอกง่ายๆมาเนี่ย
นี่ครับผม
จ้ะ จ้ะ
นี่เปิดไปตองค่อยๆครับผมคนดอกไหนอยู่ผมก็มีไม่มีกี่
นี่บ่
อืม โอ้ไปตองหนาแห้งครับพี่น้องถ้าบ่เปิดก็บ่เห็น
ตองนะ นี่ได้แต่ดอกแต่ขาบ่ได้
ขาวดินทั้งโพนพี่น้องมัน แต่แต่ดินโพนซุ่มอยู่เด้นี่เนาะ
โคนนี่คือสุ่มดีเนาะ
แต่ว่าฝนตกลงมาแห้งหม้องนี้บ่จัก
<laughs> แห้งเป็นบางหม่องเนาะฝนเนาะ
<laughs> แม่น
เป็น
นี่แหละฝนตกบ่ทั่วเขาเอิ้น
ป่าเดียวกันโอ้ยบ่ได้อะ
นั่นน่ะดอกนั้นไม่กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
โอ้โอ้โอ้ กระตาต่างโพดไปตีลังกาใช่ไหม เด็ดดอกนะ
พุ่นอีก บ่เอาบ่ได้ดอก
คุณได้บ่ได้
เออเอาบ่ได้
จ้ะ อืมโอ้
มาขอมองขาดิน
จ้ะ
ครับผมแต่ว่าขาอวบดีอยู่ครับ
ขาวดินเนาะเป็นจุกเนาะ
ครับ ช่วงนี้ก็อดใจรอเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งไว้ก่อนครับผม
ก็มีเห็ดดินนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
สะก่อนจ้ะ
เห็ดกอก็ออกบ่หลายดอกครับเห็ดกอก็ออกแต่ผมได้ที่
ออกเป็นบางห่มเมื่ออายทางนั้นมันโคมเห็ดบ่
ซุ่มๆ อือ บ่งาม
นะ
พุ่นเทิงพุ่นอีกเมื่อกี้
คือบ่
แม่น อืม
เอ๊ะ
<laughs>
มันดีดตาเด้ อ้าว
โอ้ เห็ดก่อพี่น้อง
คืองามแท้ขาเพิ่น เหลือเพิ่นดอกหนึ่งเนาะ
อืม แม่นครับ
อ่าเห็ดแดงปลาย่างจ้ะ
คุณไม่คิดเฮ็ดหยังๆไปเบิ่งนั่น
ได้ละ
สองดอก
ขาเดี๋ยวนะคะ
แม่นในห่มเดียวกัน
โอ้
ตรงข้างหน้าไม่คิดกันดิ นี่นี่ เห็นบ่ใต้ใบตองไม่คิดย่างลง นี่เด้
นี่บ่
<laughs> นั่นแล้ว
ไหนคือว่าสองดอก
พี่ดอกหนึ่งอยู่ข้างๆพี่
หรือคะ
นั่นเด้
<laughs> โอ้ยมื้อนี้ขออนุญาตบอกไทยเด้อค่ะ เพราะว่ากินข้าวเจ้ามาค่ะ
<laughs>
<laughs> เอามาบอกเฮ็ดทานจ้ะพี่น้อง
โอ้เห็ดถ่านใหญ่เด้อครับ
เอ้ย
อืม
พี่ไป
ดอกนี้งามเลยเนาะ
นี่จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
สวัสดีพี่กิ๊กใบตองที่นู่นๆขึ้นเลยเห็นไหม นี่ครับผม หนึ่งแซ่บๆด้วยครับเพิ่น
จะเห็นใส่อีก
พี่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 
มาล่างก็จะงมอยู่หน่อย
นี่
แต่ว่ากับว่าขั้นไหนอันนี้ตัวค่ะท้องขาวอยู่จ้ะ
อืมนี่ครับ นี่ดอกงามแฮงครับ
อุ้ยจูมงามตัวนี้อ่ะ
แม่น เปิด โอ้ย
วันนี้พ่อกิ๊กก็สิเป็นคนเอาทานเด้อจ้ะกับแม่กิ๊ก
<laughs> ทางกับทางงามเลยครับ
พอทานก็เอาทานได้หน่อยเนาะ
แม่นครับ อืม
ไหนบ่ได้นี่อู้ขาคือใหญ่แท้
โอ้ขาหัวเพ่งครับ
อุ้ยแต่ว่าบ่สวยปานใดเด้อขาคนไหน
ตัดออกเลย เอาบ่ได้ได้บ่ เอาบ่ได้ดอกพี่กิ๊ก
เป็นเฉือเนาะ
แม่น
พี่เอาดอกพี่อ่ะ
ได้เลย
พี่ โอ้ยขาตากอยังมัน
ตาขอใหม่
นี่ไง นี่เอาได้ไหม
เอาได้ใช่ไหม อืม
จ้ะ
โอ้งามเลยครับ
อันอีกหนึ่ง
เอาเอา
ไม่ต้องติ้งตัวแม่นโดดไม่คิดว่า เปิดช่วยกันไอ้เปิดช่วยกัน
นี่
นั่นแม่นอีหลีจ้ะ
ดอกสวยๆอยู่ตัวนี้
งงอยู่เนาะ
งาม
จ้ะ อีกจ้ะ
อุ้ยเห็ดถ่านงามเนาะ
จ้ะมันแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
แม่นอยู่แต่ว่าบ่งามเนาะบ่งามบ่เอาเนาะ
งาม อืม นี่เอาอยู่พี่ดอกพี่
ตาเนาะก็ใส่กระตาใหญ่เนาะ
แม่นครับ โอ้ย จูงงามแฮงครับ
จ้ะ
โอ้ดอกใหญ่ดีแห่งหนึ่งเด้อครับ เอาไปหนึ่ง ไปแกงแซ่บเบิดตัวนั้นครับ
พอกิ๊กฝีมือแกงเห็ดถ่าน
นี่ครับ เห็ดถ่านใหญ่
มันสอนกันได้เนี่ย
ซ้อนกันเลยบ่
แม่นจ้ะเอาดอกนี้เอาไป
โอ้แม่นอีหลีนี่ครับ
จ้ะ
โอ้
โอ้ย
ย สอนกันอยู่นี่พี่น้องเลย
เอาได้บ่ละอ้าย
จังหวะ
แม่กิ๊กยันบ่ได้อยู่บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เนาะเอาดอกเอาได้เพราะมันติดกันมันขึ้นล่าเนาะ
แม่นจ้ะ นี่สองขาวอยู่นะ
แม่นเอาดอกกันเด้อ
ได้บ่เนาะดอกนี้ก็ได้
จังได๋ล่ะ
โอ้เจ้าของเพิ่นเฝ้า บ่เอาเนาะ
ปื้อ
ต่อกันเลยเนาะ
ต่อกันเลยเฮ็ดทานใหญ่เกิดเด้อครับพี่น้องเป็นหมู่เป็นพวกขนาดเลยครับ
โอ้พี่ จ้ะ
ดินก็บ่ถึงขั้นซุ่มแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
พอดีเกิด
อุ้ยงามแฮะอ้าย
โอ้ย
พี่ใช่ล่ะพี่พี่พี่ ผู้ขาเพิ่นและตะสอนให้
แม่นที่ละครับ
นะ นี่อีกจ้ะ เห็ดถ่านโอ้แน่นจริง จ้ะ อีกดอกจ้ะ ไปกิ๊กยางไปเอาหนามอยู่รถไม่กิ๊กถ่ายถ่า เพิ่นจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ
เอาครับผม เดี๋ยวเวลาพากลับบ้านอีกคือเก่าแล้วครับผม เพราะว่าหากันก็โดนเติบแล้วครับผมลิ้นแห้งๆซุ่มกับซุ่มบ่แห้งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับเกิดบ่ค่อยหลายเด้อครับผม
มาแวเบิงมาแวเบิงปลาสีเนาะ
แม่นครับผม
ซุ่มแล้วจ้ะปลาสีแต่ว่าบ่ทันมีเห็ดเกิดจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดนี่เกิดจะอยู่ป่าย่างเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ สังเกตไปตองหรอครับยามขวดแล้วยาง
ปลาย่างนาเห็ดเกิดจะอยู่ป่าย่างนาเด้อจ้ะบ้านน้องเมกบ่ได้เกิดทั่วไปเด้อจ้ะเกิดเป็นหม่องเป็นจุ่มเนาะ
แม่นครับผม
ก็จังว่าบ่ทันอยากให้ เอฟ ซี พี่น้องทางไกลมาหาจ้ะพี่น้องมันจะบ่คุ้มค่าน้ำมันเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดออกบ่ทั่วจ้ะ หากะตะพอแต่ได้แกงจ้ะเหมือนแต่ว่ามันนี่เฮามันมาหมานเห็ดถ่านแน่อยู่เนาะ
แม่นครับที่ทานก็ดอกงามอยู่ครับ
เห็ดถ่านใหญ่ ก็บ่หลายปานใดจ้ะพี่น้องบ่หลายดอกแต่ว่าได้หลายเติบอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ได้เก็บเห็ดปวกไก่หน่อยเนาะจ้ะ หมูเป็นพันดอก <laughs> แต่ว่าก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องได้อ้อหนึ่งนี่ละจ้ะ
<laughs>
อ้อหนึ่งถ้าเป็นพัดใส่ไข่ก็ได้เนาะขาบหนึ่งเนาะจ้ะ
แม่นครับผม
จ้าสรุปว่า ผลงานมื้อนี้ของเฮาก็หมานคือเก่าจ้ะ
เป็นเฮ็ดแบบเก่าๆแหละครับนี่
จ้ะประเภทเห็ดแบบเก่าจ้ะประเภทเห็ดดินเนาะ
ครับ
เห็ดดินเห็ดนาแลนาขาวล่ะจ้ะพี่น้องเห็ดแดงกอเฮาได้ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เหลือเพิ่นเหลือเพิ่นเคลียร์จ้ะเพราะว่าเห็ดยังออกบ่หลายเนาะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะ วันที่ยี่สิบแปด เมษายนปีหกเจ็ดจ้ะ ผลงานของเราก็ถือว่าหมานสุดยอดอีกคือเก่าเนาะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งในเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้ะที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า ท้ายนี้ก็แม่กิ๊กก็ขอขอบพระคุณคุณแม่เด้อจ้ะ ข้างอำเภอคูขันเนาะ คุณแม่อำเภอคูขันค่ะ จังหวัดศรีสะเกษแม่กิ๊กขอขอบคุณเป็นพิเศษเด้อจ้ะเพิ่นฝากของมาให้เนาะ ฝากเป็นข้าวเป็นข้าวสารจ้ะพี่น้อง กับหอมแดงกับกระเทียมจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ
ขอบคุณครับผม
พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังเนาะพิกัดใดมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม